ไป
เฮ้ยสวัสดีคนดูก่อนเผื่อได้เอาคลิปลง
โอ้สวัสดีครับ คนดูที่น่ารักทุกท่าน
นี่คือเกม We Were Here Together
We were here together นะครับอ่า
ครับ ไปเลย let's go
อ่า
เฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ คือเขาปิดไมค์ในเกมได้ยัง นั่นหนึ่งยังไม่ได้ดู อ๋อ
อาร์ บี เอ็ม
อุ้ย
กดปุ่มนี้
ในเกม เขาใช้ walkie talkie อ่ะ อ่านง่าย ไปเลย ลองเดินเล่นแถวนี้กัน คุยกันไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราต้องสำรวจ นี่คือห้องที่เขาออกมา
เฮ้ย
ปองมาจากห้องไหนอะ อ๋อ ห้องนี้เหรอ
ห้องนู้น
ตรงข้ามกัน
ไป
ห้องนอนเหมือนกัน แล้วนอนชั้นสองทำไมเราไม่นอนห้องเดียวกันไปเลยอะ อืม นั่นสิ นั่นสิ เฮ้ย นี่ไง อะไรน่ะ
อุ้ย
ช่วยเราด้วย
นี่
เราอยู่ข้างนอก เฮ้ย ได้อันนี้ ใส่ไหน ประตูไหนไม่มี อันนี้เหรอ หรือไม่ใช่ประตูนี้อะ ประตูไหนไม่มีที่หมุนปอง
ประตูตรงข้าม อืม
เขาใส่ไม่ได้อะ
ประตูนี้นี่นี่ประตูนี้
เขาใส่ไม่ได้อะ
อ๋อใช่เหรอ
มันมันไม่มีอะไรให้อันนั้น
อ้าว ได้ปะ interact ไม่ได้
ประตูอื่นหรือเปล่า หรือว่าต้องไปแก้อย่างอื่นก่อน
หรือว่าตรงนี้ ตรงนี้ปะ มีรถยังไม่ได้
เข้าไปเหรอ
ห้องไป
ตอนฉันไม่ควรเสียเวลากับเรื่องนี้ เปิดได้ไหมเนี่ยปอง
อันนี้ โอ้
โอ้ ข้างนอกเหรอ ขอเข้าข้างในก่อน ขอสำรวจข้างในให้ครบก่อน
ตู้เปิดไม่ได้
อันนี้ตลอดเลยเหรอ
มันมันเลื่อนให้อยู่ปะ ไปดูปุ่มก่อน ตาม sprint move left ไม่มี
อุ๊ยนี่ไง ใช่ไหมเนี่ย แต่มันไม่ไม่มีให้ interact นะ เจอประตูสีม่วงๆปองได้ออกมาข้างนอกยัง
อย่างเดียว
โห เสียงเหยียบหิมะโคตร เอ เอส เอ็ม อาร์ มันเอียดเอียดเอียดอะ
โอ้โห grab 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 เออมันเอียดนะนะไม่ grab นะนะอุ้ยนี่ไงทางนี้
นี่ไหน เดี๋ยวขอขอดูตรงนี้ก่อน
เปิดไหม มีอะไรไหม
นี่ไงประตู อ๋อ เปิดไม่ได้ เราจะไม่สำรวจโดยการเดินเท้า
อ๋อ
ฮะ ทำไมอะ
น่าจะต้องเอารถออกมาปะ
เราจะนั่ง นั่งเรือเหรอ เขาคิดว่าเราจะนั่งเรือนะ
อุ้ย
มันคือรถเหรอ
บนหลังคาขึ้นได้ หนึ่งนะเขาขึ้นมาส่องบนหลังคากัน มีสัญญาณ
มันคือท่าเรือนะ
โอ้ เดี๋ยวนะ
อุ้ยเจอ เจอ item เจอวาล์วอีกอัน
วาวสีอะไรอ่ะ
มันเป็นวาล์วแช่แข็งอะ
ไหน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 
โหเขาอยู่ข้างหลังนะ
อ่าฮะ
เดินมาแล้วเหรอ
เอาละ
วาล์วอันนี้
อันนี้ใช้ได้ไหมเฮ้ยนี่ไงใช้ได้ นี่เป็นทางเข้าปะ
อ๋อ ต้องดูสีเหรอ
ต้องเหมือนดูสัญลักษณ์ อ่ะลองลงไปดูกัน
เขาจำไม่ได้ว่าเขามีสีอะไรบ้างอะ มันสลับของไง อ๋อ ลงเลยเหรอ
อ่า ลองมาดูกัน ไม่น่ามีอะไรเลวร้ายมั้ง
น่าจะยังไม่มีตัว
มั้ง
สักสักตัว horror ไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิไม่ได้ดูแท็กเกมนะ
แต่ว่าภาพมัน
คือว่า
ไม่ horror นะ
จากประสบการณ์
อาจจะเป็น puzzle
อือฮึ นี่อะไรเอ่ย อุ้ยเรามีเวลาสี่นาทีไม่ห้านาที
อะไร ขอขึ้นก่อน
ในการ ทำอะไรวะ
ขึ้นยังไงอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดตรงนี้ อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้ เป็น มันเป็นยังไงอะรูปร่าง
มันเป็นสีน้ำเงิน มีสีน้ำเงินบวกกับม่วง
อ๋อ
ห้าเหลี่ยม
ไปไปงั้นเอาสีน้ำเงินก่อน ทางนี้ทางนี้ อ๋อ
หาสัญญาณเหรอ
ใช่
เฮ้ยสนุกว่ะ
มีความคล้าย
เฮ้ยตรงนี้มีวาล์ว
มากสุด ไหนตรงไหน
เอ้าเก็บวาล์วได้อีกแล้ว คราวนี้สีแดงนะ
เชี่ยเชี่ย
ว่า
อ่าอยู่ไหนนะ
อยู่ข้างล่าง เฮ้ยเจอที่ใส่วาล์วสีเขียว ไหมวะ
อ่า
หรือกุญแจก็ไม่รู้ ว่าว่า
อ๋อมาเนี่ยหน่อยมาเนี่ยหน่อย
ข้างบนใช่ไหม
ใช่มันต้องแก้ด้านล่างพร้อมกับข้างบนอ่ะ
ห้องข้างล่างเหรอ
ใช่ อยากทำอันไหนอะ
บน
อยากมาด้านบนหรือว่าอยากด้านล่าง
ขี้ ขี้เกียจลง
ก็
ทำอย่างไร
อันนี้ก็
อ่ะฮะเลื่อน ยังแล้วข้างล่างอ่ะ
เนี่ยให้บอกช่วงความถี่ บอกความถี่ให้มันตรงก็เดี๋ยวเขาไปปรับ โอเคนะ
แล้วต้องดันซ้ายหรือขวา
ก็เอาอันไหนก่อนก็ได้สักอันหนึ่ง
อ่ะซ้ายกันนะ มันมีสองเส้นตอนเนี้ย
ไหนอ่ะ อ่านั่นแหละ
เส้นเขียวอ่อนกับเขียวเข้มอะ
ก็คือ เราต้องปรับเส้นสีเขียวอ่ะให้มันตรงอ่ะ
เออเออขยายอีก
อ่าฮะ
สูง สูงอีกไหมวะ
พอยัง
อยากได้กว้างอ่ะ เออ สูงพอแล้ว อยากได้กว้าง
พอไหม
เอ้ยพอแล้ว แล้วทำไงให้มันเท่ากันอ่ะ หรือว่าข้ามไปเลย มันไม่ตรงอ่ะ
อ่า โอ้อันนี้ได้เพลง อันนี้เป็นเพลงไปไปเปลี่ยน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 
อ่า ต่อไปเก้าสองแล้วกัน อันนี้เก้าแปด
อือฮึ
ที แล้วก็ต่ำด้วย
พอไหม
อีก โคตรต่ำอ่ะ ทีอีก
เออต้องถี่
ไม่ต่ำเกิน สูงอีก อันนี้สูง อันนี้ร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยสองเหรอ
อือฮึ
สูง สูงอีก น่าจะไม่ต้องปรับที เอาปรับยัง เฮ้ย สูงเกินแล้วเข้ามาอีก
ทีแล้วก็ เฮ้ย
ได้
ลดลงลดลง โอเค ปึ๊บ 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 ลองเพิ่มเพิ่มความยาวขึ้นนะ
โอ้ได้แล้ว
โอเค
เราอยู่ข้างในกลับไปไม่ได้ พิกัดของเราคือชาลี เจ็ด เดลต้า คือเขายังมีวาล์วอยู่สองอัน
เสียงดัง โอเค มานี้ วาวนี้เปิดได้ไหม
อ้าวทำไมเพิ่งใส่ได้อะ
อุ้ย โอ้โห
โห
โอ้โหไปจดพิกัดก่อน เดี๋ยวนะ
โอ้โห ต้อง ต้องดูใกล้ๆด้วยวะ เอา เอาชาลีก่อนไหม ชาลีเจ็ดเท่าไหร่
ได้
เขาเอาแกน x เอง
เดี๋ยวขอไปดูให้เชียร์ตามไป
มันไหลคืนอะ เอาก็ไม่นี่หว่า เออ มันไหลคืนจริงด้วย เราต้องจำแล้วก็มาหมุนพร้อมกันเว้ย
โอ้โห ชาลีเจ็ดห้าสามเบต้าเจ็ดห้าสี่ เดลต้า
ชาลีเจ็ดห้าสาม ชาลีอยู่ไหนวะ ได้ไหม
กดไม่ติด ได้ได้ได้ขึ้นอีก อุ้ยนิดนึงนิดนึงปึ๊บ
อ่า
โอเค โอเค
ขวาหรือซ้าย
ขึ้นไป
เนี่ยเหรอ
โอเค
โอ้โห
โอเคผ่าน
ทำอะไรต่อทีเนี้ย
อันสิเดี๋ยวนะ นี้ เราเนี่ยต้องจ่ายไฟเข้าตรงนี้นะ ใช่ไหมมันมีเวลาสี่นาที ในการจ่ายไฟ เอ๊ะ อุ๊ย
อย่างไรสิ
ได้ อ๋อนี่ไงเราต้องไป เอ ทู มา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  เอ สอง เอ สอง หา เอสอง
อยู่ไหนอะ
เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันลองลองเดินหากัน
ดูตรงไหนอะ
ดูตรง ตรง ที่สับอะ
อ๋อตรงตู้ นี่ไง เอสอง
ดูตรงตู้แล้วสับ มันมีอันเดียวปะ
ดึงแล้ว
เอาลองดึงจนสุดดู
ดึงแล้ว
เป็นไง อ่ะไป วี แปด วี แปด ปะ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 
ไปดึง วี แปด ฮะ ตรงตู้มันยังเป็น
เอาสมมติอันนี้
เอสอง อยู่เลย
งั้นลองดึงค้างไว้หน่อย เดี๋ยวเขาดึงค้างไว้นะ เอาต่อไป วี แปด อ่ะงั้น เชียร์ลองดึง เอ สอง เขาลองดึง วี แปด เพื่อ
อ่า ดึงยัง
ปื๊ด
อ่า
โอเค
วี แปด
ต่อไป วี แปด
ปองไปดึง ปองไปดึง
ดึงอ่ะ
ไม่เห็นขึ้นอะไรเลย
ปื๊ด
เอ็ม สี่ อยู่ไหนวะ ตอนนี้
แถวๆนี้แหละลองเดินหาดู
ชึบ
โอเค
ไปดูน้องไปดู
บี แปด บี แปด บี แปด
ไปดึง บี แปด ไหน นี่เหรอ วี แปด เอ็นสี่
ไม่ไม่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ชึบ โอ้โห
โอเค
คือได้ยัง
ครบละ ได้ละได้ละ
คือมันหยุดนับเวลายัง
อ่ะ อันนี้
เฮ้ย คัตซีน
เฮ้ยมีปีน โอ้โหเอาละครับ
โฮโฮโฮ
น่าจะถึงจุดที่เราต้องไปแล้วนะครับ
อี พี หนึ่งว่ะ ลืมไปเลย record อยู่ วิน่ารัก Merry Christmas
ถือว่าเหมาะกับงานนี้มากเหมาะกับช่วงนี้นะ
ไม่ใช่เกมมันจบแค่นี้เหรอ
ไม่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 จะยังไม่จะยัง
ไหนเตา
ฮะ
เนี่ยเหรอ
ด้านหน้า ตรงนี้ชัวร์ตรงนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ไปเตาผิงเฉย เออ
นี่
สวยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า เปิดตรงไหนอะเดี๋ยวนะตรงนี้มัน
แล้วมันจะร้อนไหม เก็บ โอ้ยร้อนร้อนมือ เขาคิดว่า ต้องไปไหนต่อ
ลอง
ไปข้างนอก ข้างนอกมันมีสีม่วงตัวเดียวอ่ะ
อืมลองมากันก็ได้ น่าจะใช่ เออใช่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเออใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ซึม เอ เฮ้ย
โอ้โห
ลงน้ำเหรอ
โอ้นี่ไง สูบสูบน้ำมันชัวร์ กดหมดอะกดเล่น ต้องกดให้ถูกวะเนี่ยชัวร์เลย
นี่ไงปองไอ้สี่ลบสี่อะไรเนี่ย
ใช่ปะ
เจ็ดเนี่ย
อ๋อ
แปด ดูยังไงล่ะ
สี่แปด เจ็ด
ปิดก่อน ปิดก่อน
ต้น
เดี๋ยวเข้าไปดูให้นะ
อ่ะเราไม่พัก อี พี หนึ่งไว้เท่านี้เหรอ
<laughs> อี พี หนึ่งโอเค โอเคพัก อี พี หนึ่งคือเราจะเล่นจนจะ อี พี สองแล้วมันจนจบ cutscene อี พี หนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่ะให้คนดูค้างค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ตัดทีเดียวอยู่ละ
เออ คนเล่นก็ค้างคาเนี่ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนบ่าย
เกมมันยาวแค่ไหนนะ
ยาวเรื่อง
สนุกนะ สนุก